สภาวการณ์ทางการศึกษา
สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาร่วมกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทย เปิดเวทีการประชุมทางวิชาการ สภาวการณ์การศึกษาไทยในยุค Global Boiling เพื่อร่วมกันวิเคราะห์แสดงความคิดเห็น เพื่อให้เกิดข้อเสนอเชิงนโยบายในเชิงภาพรวม ทางมิติการเรียนรู้และความตระหนักในมิติการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมากยิ่งขึ้น ให้ทุกภาคส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายร่วมกันพัฒนาการศึกษา และวางแผนรับมือในอนาคต โดยมีเยาวชนที่ปรึกษาองค์การยูนิเซฟประเทศไทย และผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเข้าประชุมจากภาคต่างๆ
ครับคือในปัจจุบันนี้นะครับเป็น เป็นช่วงที่โลกเนี่ยมียุคเปลี่ยนผ่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด นะครับสถานการณ์โลกร้อนที่ทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้น นะครับความมุ่งหวังความคาดหวัง เป้าประสงค์ของผู้เรียนเนี่ยในโลกนี้เปลี่ยนไป นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญก็คือการศึกษาไทยเนี่ยก็จำเป็น ที่จะต้องมีความ เปลี่ยนแปลง ตามค่านิยมของโลก นะครับจึงเป็นที่มาของการสัมมนาในวันนี้
สถานการณ์ใหม่ ยู เอ็น บอกว่า สถานการณ์โลกปัจจุบันเป็นสถานการณ์โลกเดือด หรือเรียกว่า global boiling อาจจะไม่คุ้นชินนะครับ โลกเดือดที่ว่านั้นก็คือความผันผวนทางด้านทรัพยากร สิ่งแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เราต้องเตรียมความพร้อมของเยาวชนรุ่นใหม่ ให้รู้เรื่องของสิ่งแวดล้อม การเตรียมตัวกับสิ่งแวดล้อมในยุคหน้า แน่นอนครับ เวทีเสวนาวันนี้จึงเป็นคาดการณ์พยากรณ์การศึกษาของประเทศในอนาคต ซึ่งเราจะทำทุกไตรมาส ให้เราได้วางแผนการจัดการศึกษาของประเทศไปในทางที่ถูกต้อง แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะได้เยาวชนที่คุณภาพ